สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเป๊กห้อยใหญ่เหมือนเดิมนะครับสวัสดีพี่น้องชาว FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับสวนน้ำสิริยาปาร์คนะครับกับ ฮีโน่700เดี๋ยวจะพามาดูเอารถลงครับ รับจ้างทั่วไทยนะครับ นี่ครับ รับจ้างทั่วไปนะครับเบอร์ตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เอา รถมาส่งครับ เลิกแบบพับได้ครับ เราจะมาดู ช่างกัก ขับลงนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นระบบ ถุงลมนะครับเนี่ย เป็นระบบถุงลมนะครับ สองข้างเลย รับจ้างทั่วไปนะครับ แต่ก็จะอยู่ข้างบนครับแต่ด่วนช่างกักครับ สีปาก เครื่องรถเก๋งเลยบ่เนี่ย ใช่ไหม เครื่องอะไรนี่ ฮะ เครื่องรถเก๋งเลยเดี๋ยวนี้ เบาเด้อเบาเด้อ ขยับรถไปหน้าหน่อยได้ไหม
95นี่เติมใส่นี่300เติมใส่ เติมใส่แกลลอน นี่มี เติมนี่101ก็ได้เติมนั้น200อะไรตัดหญ้าตัดหญ้า
รับจ้างทั่วไทยนะครับ เบอร์ตามนี้เลยนะครับ 0803779598 มาดูวิธีเก็บขานะครับ ฮะ เราจะมาดู วิธีเก็บฟางนะครับ ดับเครื่องแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ สนใจโทรสอบถามได้ครับ รับจ้างทั่วไปครับ ไม่ว่าจะรถเกี่ยวแมคโครครับได้หมดครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม